นะครับ กรณีของ ภาษาดนตรีสากลมันก็จะมีเรื่องใหญ่ๆ อยู่อยู่ สองขั้นตอนขั้นตอนแรกก็คือการฟังรู้แล้วก็ขั้นตอนสองก็คือพูดได้ นะฮะเพราะฉะนั้นฟังฟังรู้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเรื่องแรกเรื่องที่ที่เป็นเรื่องใหญ่ฟังยังไงแล้วฟังรู้ก็ก็ต้องเข้าให้ถึงนะครับอย่างที่บอกว่าเออเราทุกคนเป็นคนไทยเราเข้าถึงภาษาไทยเพราะว่าเราฟังภาษาไทยแล้วรู้เรื่อง นั่นแหละคือเข้าถึง แต่เราเข้าไม่ถึงภาษาอื่นๆนะครับท่านฟังรู้ในภาษาใดก็แปลว่าท่านเข้าถึงภาษานั้นๆนะครับเช่นเดียวกันถ้าท่านฟังทำนองเพลงแล้วท่านบอกได้ว่า มันคือ วรรณยุกต์ใด ท่านก็จะเข้าถึง ทีนี้พอมาถึงเรื่องของวรรณยุกต์มันก็จะ ตรงกับวรรณยุกต์ภาษาไทย นะครับแล้วคนไทยทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราเข้าถึงภาษาไทยเข้าถึงวรรณยุกต์ในภาษาไทย วรรณยุกต์ภาษาไทยมีอยู่ห้าเสียงด้วยกัน สามัญเอกตีเอกโทตีจัตวาซึ่งความหมายของมันก็คือสามัญก็คือทั่วๆไปก็คือลำดับที่ศูนย์เอกก็คือลำดับที่หนึ่งโทก็คือลำดับที่สองตีก็คือลำดับที่สามจัตวาก็คือลำดับที่สี่เพียงแต่ว่าวรรณยุกต์ในภาษาไทยเขามีคำเรียกเฉพาะแต่ละลำดับหรือแต่ละระดับ ได้อย่างชัดเจนอยู่แล้วแต่ในทางวรรณยุกต์ดนตรีมันไม่มีไม่มีคำเรียกใดเพราะงั้นมันก็จะเรียกเรียก เรียกเป็น ตัวเลขไปเลยนะครับเสียงลำดับที่หนึ่งเสียงลำดับที่สองเสียงลำดับที่สามไปยันถึงเสียงลำดับที่แปดทีนี้พอบอกใช้เสียงลำดับที่หรือภาษาดนตรีที่ก่อนหน้านี้ผมรู้จักก็คือในการเรียบเรียงเสียงประสานก็จะใช้คำว่าขั้นคู่ นะครับขั้นคู่หนึ่งขั้นคู่สองขั้นคู่สามคู่สี่อย่างเงี้ยนะครับซึ่งฟังแล้วมันก็ไม่ไม่สอดคล้องจนกระทั่งเมื่อผมมาพบกับ คำว่าภาษา อ่าพอพบคำว่าภาษาเอ้ภาษามันมีวรรณยุกต์อ่าภาษาไทยก็มีวรรณยุกต์แล้วคนก็บอกว่าดนตรีก็เป็นภาษา อ่าเพราะงั้นภาษาดนตรีตัวตัวดนตรีเองนั่นแหละก็คือวรรณยุกต์แล้วตัวดนตรีไม่มีอักขระนะครับตัวโน้ตที่เห็นเป็นแค่ตัวโน้ตไม่ใช่อักขระเพราะมันไปผสมเสียงไปผสมคำต่างๆไม่ได้เพราะงั้นมันเป็นแค่ตัวโน้ตอ่าแต่เสียงดนตรีไม่มี ไม่มีอักขระไม่มี พันพยัญชนะหรืออักขระตัวเดียวกันเนาะไม่มีเสียงสระ R R R E E U ไม่มี ดนตรีมีอย่างเดียวก็คือเสียงวรรณยุกต์คือเสียงลำดับที่หนึ่งถึงลำดับที่แปด ซึ่งแปดคือหนึ่งสูงนั่นเอง นะครับดังนั้น คนไทยเราย้อนกลับมาว่าคนไทยเราเข้าถึงเสียงวรรณยุกต์ภาษาไทยเราทุกคนนะครับ ปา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 ปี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 ใช่ไหมป้าไปป่าป้าไปป่าเราทุกคนรู้เลยว่าว่าประกอบด้วยวรรณยุกต์ใดนะครับอย่างนี้เรา ไม่คุ้นกับ เสียงดนตรีเพราะไม่เคยมีใครพูดถึงเสียงดนตรีว่าเป็นเสียงวรรณยุกต์นะครับซึ่งเรื่องนี้ฝรั่งเองมันก็ไม่รู้เพราะภาษาฝรั่งภาษาอังกฤษไม่มีวรรณยุกต์ดังนั้นคนฝรั่งเองจึงไม่รู้จักวิธีที่จะอธิบายเสียงดนตรีด้วยวรรณยุกต์ซึ่งผมเองผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนแต่ตอนเมื่อผมมาสนใจคำว่าภาษาแล้วก็ทำให้ผม มาเตะตากับคำว่าวรรณยุกต์ผมจึงพบว่าอ๋อที่ที่จริงแล้วเนี่ยเสียงดนตรีคือเสียงวรรณยุกต์ซึ่งมันอยู่ภายใต้จมูกของนักดนตรีทั่วโลกมาตลอดเวลาตั้งแต่มีดนตรีสากลขึ้นมา นักดนตรีทุกคนจะต้องไล่สเกลนะครับไม่ว่าอยู่ในคีย์ใดๆก็ตามไม่ต้องไล่สเกลก็คือไล่เสียงเสียงเจ็ดบวกหนึ่งลำดับนี้ตลอดเวลาแต่ทุกคนฟังว่าว่าเป็น เสียงดนตรีไม่มีใครฟังในแง่มุมของวรรณยุกต์เลยจนกระทั่งเมื่อผมมาสนใจ กับกับเรื่องภาษา ดนตรีนี้แล้วผมพบกับวรรณยุกต์แล้วผมจึงได้เข้าใจ แล้วซึ่งก็ได้บอกไว้ในคลิปที่แล้วว่าหลังจากที่พบวรรณยุกต์ดนตรีแล้วทำให้ผมสามารถอ่านอักขระทางดนตรีหรือตัวโน้ตทางดนตรีไม่ว่าจะเป็นตัวโน้ตตัวเลขไม่ว่าจะเป็นโน้ตอักษรไทยหรือจะเป็นโน้ตสากลผมสามารถออกเสียงทำนองได้ก็เพราะผมเข้าใจว่าเรื่องของวรรณยุกต์นี้เองนะครับทีนี้ก็ย้อนกลับมาถึง หัวข้อแรกที่เราจะพูดถึงก็คือการเข้าให้ถึงเสียงวรรณยุกต์ดนตรี นะครับ ไม่ต่างกับการเข้าถึงวรรณยุกต์ในภาษาไทยหรอกครับมันจะต้องมีการผันเสียง ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยพอเรามาคุยกันนะตรงนี้แปลว่าเรามาไกลแล้ว นะครับเรามากันเรื่องภาษาดนตรีสากลเนี่ยเราไม่ได้อยู่ถ้ามันมีถึงระดับชั้นป หก ก็เราอยู่ที่ป หก แล้วเราไม่ได้อยู่ที่ชั้นป หนึ่ง นะครับเรากำลังจะเตรียมตัวขึ้นไปหัดเล่นดนตรี กันนะครับ แต่ขณะนี้เรายังอยู่ในระดับของภาษาก็คือยังไม่ใช่การเล่นดนตรียังเป็นเรื่องของ การพูดคุยเรื่องเสียงรู้จักกับเรื่องเสียงการออกเสียงการอ่านการอ่าน ตัวอักขระ หรือตัวโน้ตทางดนตรีให้เป็นเสียงเท่านั้นยังไม่ใช่เรื่องของการเล่นดนตรี เราอยู่ปลายที่สุดของเรื่องราวแล้ว